แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 16 ตุลาคม 2568 อัปเดตล่าสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย คลิปนี้มีเฮนะคะ ล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรมจ่อจ่ายเพิ่มเป็น 100 บาทต่อตันตัดอ้อยสดนะคะ 4 องค์กรชาวไร่ได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้หารือถึงปัญหาที่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้พบเจออยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาอ้อยเงินตัดอ้อยสดที่ยังได้กันไม่ครบนะคะ วันนี้มีความคืบหน้ามาอัปเดต กระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมเสนอเพิ่มเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเป็น 100 บาทต่อตัน เงินช่วยเหลือส่วนที่เพิ่มขึ้น 31 บาทต่อตัน จะใช้งบประมาณจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย มาตรการนี้มีเป้าหมายเพื่อจูงใจให้เกษตรกรลดการเผาอ้อย และแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างยั่งยืน นายธนากรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยนะคะ ภายหลังผู้แทน 4 องค์กรชาวไร่อ้อย ซึ่งประกอบด้วยสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย เพื่อขอความช่วยเหลือการจ่ายเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดฤดูการผลิตปี 2567/68 และแก้ไขปัญหาราคาอ้อยฤดูการผลิตปี 2568/69 ว่าได้รับทราบเรื่องที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับความเดือดร้อนแล้ว โดยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วน และขอรับไปประสานงานและเร่งหาทางออกให้กับทุกฝ่าย สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยมีความตั้งใจ ที่จะทำให้ได้มากที่สุดภายในระยะเวลาที่จำกัดสำหรับความคืบหน้าการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี ในอัตรา 69 บาทต่อตันอ้อยข้อมูลในวันที่ 30 กันยายน 68 นะคะ ดำเนินการจ่ายไปแล้ว 121,065 ราย คิดเป็น 95.77% ของชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์นะคะ และอยู่ระหว่างการนำเสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาขยายระยะเวลาการจ่ายเงินช่วยเหลือ และเสนอเพื่อขอทบทวนมติคณะรัฐมนตรี เพื่อจ่ายเงินเพิ่มเติมให้แก่ชาวไร่อ้อยที่มีคุณสมบัติตามที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือกอน.ให้ความเห็นชอบนะคะ นอกจากนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมกำลังผลักดันการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสด โดยใช้งบประมาณจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายในอัตรา 31 บาทต่อตันนะคะ เพื่อยกระดับการแก้ไขปัญหาเผาอ้อยอย่างยั่งยืน ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนหรือกท.และคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน.โดยผู้แทนชาวไร่อ้อย ผู้แทนโรงงาน และผู้แทนภาครัฐร่วมเป็นคณะกรรมการนะคะฤดูการผลิตที่ผ่านมาเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐเป็นอย่างดีในการลดฝุ่น PM 3.5 ทำให้ตัวเลขเผาอ้อยต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 14.86% นี่คือข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้อัปเดต 16 ตุลาคม 2568